พาคุณผู้ชมไปที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่โคราชครับคุณผู้ชมที่ร้านแห่งนี้มีคนเอามอเตอร์ไซค์มาทิ้งไว้ให้ซ่อมเนี่ยนะครับปรากฏว่าตำรวจมาถึงปุ๊บก็เอามอเตอร์ไซค์คันนี้ขึ้นรถตำรวจไปเลยนะครับแถมเจ้าของร้านถามว่าเอาไปได้ยังไงนี่ของลูกค้าตำรวจไม่พูดพร่ำทำเพลงแถมตะคอกใส่ต่างหากครับ
มันก็เกินไปมาก็ เนี่ย
ทำให้ถูกต้องนิดหนึ่งเออทำให้ถูกต้องนะแต่ไม่โอเคไม่มี
เนี่ยทำให้ถูกต้องมากกว่าว่ะ
ครับ
เกินไปอ่ะ
ไหนนะเก็บเก็บไปบัตรประชาชนก่อน
มาคนทำมาหา ไม่ต้องทำมาหามากวนอะไรแบบนี้ตลอด
นะ
เห็นในกล้องตลอดอ่ะ
เก็บเก็บอะไรที่ไหม
อ่ะมาไล่เรียงเหตุการณ์กันนะครับคลิปกล้องวงจรปิดนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นก่อนว่าเกิดเหตุการณ์อะไรและเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเอารถสายตรวจมาเลยนะครับแล้วก็เอารถคันหนึ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะครับ
ครับ
นี่อยู่ที่ร้านซ่อมจักรยานยนต์ที่พื้นที่บ้านบุ้งลำไยครับจังหวัดนครราชสีมาที่สสภ.สีคิ้วเนี่ยเอารถตาโร่มานะครับแล้วก็เอารถจักรยานยนต์ที่ที่ขึ้นไปเนี่ยคือไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนที่จอดอยู่หน้าร้านแห่งนี้
อืม ครับ
แต่ตำรวจไม่ได้บอกสาเหตุไม่ได้บอกเหตุผลว่า
คือมามาถึงก็เอาขึ้นรถไปเลย
เอาขึ้นเลยนะครับ ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่เจ้าของร้านครับคุณปิยเชษฐ์ เจ้าของร้านบอกตำรวจขับกระบะตราโล่มาเนี่ยจอดหน้าร้านแล้วก็ได้สอบถามเขาว่ารถคันที่จอดหน้าร้านนี้เป็นของใคร ขณะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่งกลับมาครับเขาเพิ่งกลับมาจากข้างนอกพอกลับมายังไม่รู้เลยว่ารถของใครเอามาจอดไว้หน้าร้านแต่ว่าลูกน้องเขาอะเป็นคนรับรถ
อืมอืม
แล้วก็รับมาว่าจะเอามาซ่อมตามที่ลูกค้าเขาแจ้งไว้นะครับตำรวจก็ได้แจ้งว่าเดี๋ยวจะเอารถไปตรวจสอบก่อนไม่ได้บอกสาเหตุแล้วก็ไม่ได้มีหมายค้น พอสอบถามกลับไปว่าเอาไปได้ยังไงแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ครับเสียงของคนในร้านเองก็เสียงดังนะครับ
ครับ
ตำรวจก็ตะคอกใส่เหมือนกันนะครับ เมื่อสอบถามไปยังตำรวจสีคิ้วบ้างอีกด้านหนึ่งตำรวจเขาชี้แจงครับบอกว่าการที่มาเอารถคันนี้ไปเพราะก่อนหน้านี้ครับชาวบ้านแจ้งมาว่ามีวัยรุ่นซิ่งมอเตอร์ไซค์กันในหมู่บ้านตำรวจก็เลยออกมาตรวจสอบปรากฏว่าเจอการแข่งรถกันจริงๆครับ ตำรวจเลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มแต่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นบางส่วนหลบหนีออกมาได้แล้วก็พบว่ามีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งหนีมาทางร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละครับ แล้วก็เลยติดตามมาถึงหน้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าเจอรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ที่เอาขึ้นเนี่ยลักษณะคล้ายกับมอเตอร์ไซค์ที่หลบหนีตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไปจอดที่สภ.สถานีตำรวจกันก่อน แล้วก็รถคันนี้ตรวจสอบกับร้านก็ไม่มีเอกสารต่างๆนะครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องยึดไปก่อนแล้วให้เจ้าของรถเนี่ยตามไปที่สถานีตำรวจแทนนะครับ
อืมแต่ว่าอาจจะง่ายหน่อยถ้าได้พูดคุยเจรจากันสักนิดหนึ่งนะ
อืม
ว่าดำเนินการอะไรอย่างไรนะทั้งสองฝ่ายล่ะนะครับ